ผมจะได้น้ำมันอย่างไร ตอนนี้มีคนสนใจมาแล้วสองสามประเทศ ผมจะตั้งโรงกลั่นเพิ่ม วันนี้ประเทศไทยมีโรงกลั่นหกโรงครับ หกโรงเนี่ยพอผมบอกว่าผมจะตั้งเพิ่มโวยกันเลยนะ บอกให้หกโรงนี่ก็ล้นตลาดแล้วมาตั้งแล้วไปผมบอกคุณเข้าใจผิด ผมจะให้ตั้งใหม่เนี่ยผมไม่ได้ให้พวกคุณตั้งผมจะเชิญซาอุมา ผมจะเชิญ บี พี ให้ไปติดต่อ แล้วจะเชิญอีกหลายคนตอนนี้อินโดก็ติดต่อผมแล้ว ผมจะให้ลงตั้งโรงกลั่นน้ำมันเพื่อส่งออกแข่งกับสิงคโปร์ครับ แลนด์บริดจ์อะแลนด์บริดจ์จะมีไม่มีจะสร้างไม่สร้างเรื่องของแลนด์บริดจ์ครับ แต่กระทรวงพลังงานจะให้สร้างโรงกลั่นเพื่อส่งออกแล้วส่งท่อน้ำมันซ้ายขวาทั้งสองฝั่งทะเลแทน แล้วสิ่งที่เราจะได้อะไรครับ หนึ่ง ที่ผมคิดไว้ ให้เขามาตั้ง แบ่งผลประโยชน์ให้ประเทศไทยฟรี เราก็จะได้น้ำมันฟรีที่เขากลั่นเข้าประเทศมาเข้าคลัง เอส พี อาร์ เพิ่ม หรือสอง วางระบบแบ่งปันผลประโยชน์กันในรูปแบบใดๆแต่ไม่ว่ารูปแบบใด รัฐบาลได้น้ำมันฟรี ผมจะไม่รับเป็นเงินรับเป็นน้ำมันอย่างเดียว ทีนี้เมื่อเรามีน้ำมันในกระเป๋าอ่ะเหมือนเรามีเงินเก็บอ่ะ น้ำมันในกระเป๋าเราเนี่ย ฟรีอ่ะ ถ้าไม่นับค่าบริหารจัดการเล็กๆน้อยๆ เท่ากับน้ำมันเราต้นทุนเท่าไหร่ครับศูนย์ครับ ขายสลึงนึงอ่ะ ยังกำไรเลย น้ำมันเนี่ยเขาบอกอีกครับ ท่านรัฐมนตรีตั้งไปแล้วน้ำมันทำไง เก็บทุกปี มันบูด น้ำมันเนี่ยนานๆมันบูด ทำยังไงจะหมุนเวียนผมก็มานั่งคิดอีกครับอ๋อ ผมจะต้องแก้ปัญหาเรื่องกองทุนน้ำมันเนี่ย ก็ง่ายนิดเดียวผมก็จะเลิกกองทุนน้ำมันที่เป็นเงินเปลี่ยนเป็นกองทุนน้ำมันที่เป็นน้ำมันแท้ๆแล้วก็น้ำมันในสต็อก reserve เอส พี อาร์ มาเป็นน้ำมันหมุนเวียนในคลังน้ำมันสำหรับรักษาระดับราคาน้ำมันไงครับ ทันทีที่ทำตรงนี้หนี้สาธารณะหายเลยเป็นแสนล้านครับ และน้ำมันที่เรา reserve จะถือว่าเป็นมูลค่าเพิ่มของ asset ของประเทศด้วย ผมจะขายราคาน้ำมันเท่าไหร่ที่นี่เป็นเรื่องของผมแล้วครับ ผมคือรัฐบาล ทำไมครับ ผมจะวางระบบใหม่หมดเช่น ผมบอกว่าต่อไปนี้ ผมให้ขายน้ำมันเบนซินแค่ไม่เกินสามสิบแปดบาท อันนี้หมายถึงว่าบวกภาษีนะอ่ะต้นทางแล้วกันวันนี้ต้นทางประมาณยี่สิบสี่บาทผมบอกผมให้คุณขายแค่ยี่สิบบาท คุณต้องขายตรงนี้ยี่สิบบาท คุณขายเกินยี่สิบบาทไม่ได้ เขาบอกอ่าแล้วขาดทุนขาดทุนก็ง่ายทีเดียวคุณไม่ต้องทุกวันคุณไปหาค่าเฉลี่ยมาให้ผมจะสามสิบวันหกสิบวัน ต่อไปนี้ไม่ใช่ผมมาอ้อนวอนขอความร่วมมือคุณมาพิสูจน์ให้ผมว่าที่ผมกำหนดว่ายี่สิบบาทคุณขาดทุน เป็นหน้าที่คุณมาพิสูจน์แล้ว สมมติพิสูจน์ได้ ว่าต้นทุนคือยี่สิบสี่บาท แต่รัฐบาลบอกให้ขายแค่ยี่สิบขาดทุนเท่าไหร่ครับสี่บาทสี่บาทเมื่อกี้ที่ผมบอกวันหนึ่งเฉลี่ยประมาณทุกยี่ห้อเนี่ยหนึ่งร้อยล้านลิตร สมมติว่าบริษัทเนี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยี่สิบล้านลิตร เดือนหนึ่งก็คือหกร้อยล้านลิตรหกร้อยล้านลิตรขาดทุนสี่บาทต่อลิตรเท่ากับ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท สองพันสี่ร้อย ล้านบาทคุณบอกต้นทุนคุณยี่สิบสี่เอายี่สิบสี่หาร สองพันสี่ร้อย ล้านบาทแปลว่า เท่ากับหนึ่งร้อยล้านลิตรเอาน้ำมันในสต็อกคืน น้ำมันที่ผมเก็บฟรีๆจากคุณนั่นแหละเอาคืนไป เพราะฉะนั้นยิ่งต้นทุนคุณยิ่งแพงคุณยิ่งได้น้ำมันคืนน้อย ถ้าคุณอยากให้น้ำมันคืนมากต้นทุนยิ่งต้องต่ำ ต้องดักหลังมันแบบนี้ครับ ทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ย ต้องรื้อกฎหมายรื้อระบบรื้อทุกอย่างเลยครับเนี่ยรื้อ นี่คือสิ่งที่ผมจะรื้อเรื่องน้ำมันให้ประเทศ และตรงนี้ออกมาสำเร็จเมื่อไหร่ นี่คือฝีมือของรวมไทยสร้างชาติ